ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Motor Inside ช่องรีวิวรถที่พาคุณเข้าสู่โลกของความแรง ความหรูและเทคโนโลยียานยนต์ระดับซุปเปอร์คาร์ วันนี้เราจะพาไปสัมผัสกับสุดยอดรถในฝันจากอิตาลี Lamborghini Huracan EVO สองพันยี่สิบห้า สีเหลืองเจียโลอินตี้สีที่สะท้อนพลังความหรูหราและความโดดเด่นที่ไม่มีใครเทียบได้ รถคันนี้ไม่ได้เป็นเพียงยานพาหนะธรรมดา แต่มันคือผลงานศิลปะที่ขับเคลื่อนด้วยหัวใจของเครื่องยนต์ วี สิบ อันทรงพลังและจิตวิญญาณของความเร็ว Huracan EVO สองพันยี่สิบห้า ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของ Lamborghini ไว้อย่างครบถ้วนทั้งเสียงเครื่องยนต์ที่คำรามดุดัน เส้นสายการออกแบบที่เฉียบคมและเทคโนโลยีการควบคุมที่เหนือชั้น ด้านหน้ารถได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูโฉบเฉี่ยวและมีเอกลักษณ์ยิ่งขึ้น ไฟหน้าแบบเลดรูปทรง Y Signature ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Lamborghini ให้ความรู้สึกดุดันตั้งแต่แรกเห็น กันชนหน้าและสปอยเลอร์ดีไซน์ใหม่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพอากาศพลศาสตร์ทำให้รถคันนี้ไม่เพียงแค่ดูเท่ แต่ยังคงเสถียรภาพในทุกย่านความเร็ว สีเหลืองเจียวโลอินตี้ที่ห่อหุ้มตัวรถเป็นโทนสีที่บ่งบอกถึงพลัง ความกล้าและความเป็นซุปเปอร์คาร์ในสายเลือด ทุกมุมของตัวรถสะท้อนประกายแสงที่แตกต่างกันเมื่อโดนแสงอาทิตย์ ทำให้ Huracan EVO คันนี้เปล่งประกายทุกครั้งที่เคลื่อนไหว ราวกับสัตว์ร้ายในชุดเกราะทองคำที่พร้อมจะพุ่งทะยานไปข้างหน้า ภายในห้องโดยสารของ Huracan EVO เต็มไปด้วยความหรูหราและเทคโนโลยีระดับสูง เบาะหนังอัลกันตาราคุณภาพพรีเมียมตัดเย็บด้วยลวดลายหกเหลี่ยมที่เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ แผงคอนโซลกลางออกแบบให้ผู้ขับรู้สึกเหมือนอยู่ในห้องนักบินของเครื่องบินรบ หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่เชื่อมต่อระบบ Lamborghini Infotainment System ไอ ไอ ที่รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงจาก Bose ให้เสียงชัดใสเต็มพลังทุกการขับขี่เต็มไปด้วยความเพลิดเพลินทั้งสายตาและหู หัวใจหลักของ Huracan EVO สองพันยี่สิบห้า คือเครื่องยนต์ วี สิบ ขนาด ห้าจุดสอง ลิตรให้พลังสูงสุดถึง หกร้อยสี่สิบ แรงม้าและแรงบิด หกร้อย นิวตันเมตร อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ในเวลาเพียง สองจุดเก้า วินาทีความเร็วสูงสุดทะลุ สามร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ เอ ดับเบิลยู ดี ที่ควบคุมด้วยระบบอัจฉริยะสามารถกระจายแรงขับได้อย่างแม่นยำในทุกสถานการณ์ เพิ่มการยึดเกาะและเสถียรภาพให้กับรถในทุกโค้งทุกการเข้าโค้งรู้สึกแน่นหนึบและมั่นใจในทุกการเคลื่อนไหว เทคโนโลยี Lamborghini Dinamica Veicolo Integrata หรือ แอล ดี วี ไอ ที่เป็นสมองกลของ Huracan EVO จะคอยคำนวณข้อมูลจากทุกเซ็นเซอร์ในรถเพื่อปรับสมรรถนะให้เหมาะกับการขับขี่แบบเรียลไทม์ ไม่ว่าจะเป็นการเร่งการเบรกหรือการเข้าโค้ง แอล ดี วี ไอ จะทำงานร่วมกับระบบกันสะเทือนแบบ MagneRide ที่สามารถปรับความแข็งอ่อนของโช้คได้ภายในเสี้ยววินาที เพื่อให้ผู้ขับสัมผัสถึงความสมดุลระหว่างความนุ่มนวลและความสปอร์ตได้อย่างลงตัว Huracan EVO ยังมาพร้อมโหมดการขับขี่ สาม รูปแบบ ได้แก่ Strada สำหรับการขับขี่ในชีวิตประจำวันสปอร์ตสำหรับความสนุกเร้าใจบนถนน และ Corsa สำหรับโหมดสนามแข่งที่ปลดปล่อยสมรรถนะสูงสุดของเครื่องยนต์ ทุกโหมดให้ความรู้สึกแตกต่างอย่างชัดเจน และสร้างประสบการณ์การขับขี่ที่หลากหลาย ด้านหลังของรถโดดเด่นด้วย diffuser ขนาดใหญ่และท่อไอเสียคู่ตรงกลางแบบไทเทเนียมที่ส่งเสียงคำรามก้องทุกครั้งที่กดคันเร่ง ระบบเบรกคาร์บอนเซรามิกขนาดใหญ่ช่วยให้หยุดได้อย่างมั่นใจแม้ในความเร็วสูง ล้อขนาด ยี่สิบ นิ้วลายเฉพาะของรุ่น Evo เพิ่มความโดดเด่นและช่วยในการระบายความร้อนของเบรกอีกด้วย ความปลอดภัยก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ Huracan EVO ด้วยระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ระบบเบรก เอ บี เอส ขั้นสูงและระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันทุกอย่างออกแบบมาเพื่อให้ผู้ขับขี่มั่นใจในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะขับบนถนนเมืองหรือทางหลวง Huracan EVO ก็พร้อมตอบสนองอย่างเหนือระดับ เสียงเครื่องยนต์ วี สิบ ของ Lamborghini ยังคงเป็นเสน่ห์ที่ไม่มีใครลอกเลียนได้ ทุกครั้งที่สตาร์ทรถเสียงคำรามที่ออกมาจะปลุกอะดรีนาลีนในตัวคุณให้พุ่งสูงทันที เป็นเสียงที่บ่งบอกถึงพลังความภาคภูมิและความเป็นเอกลักษณ์ที่มีเฉพาะใน Lamborghini เท่านั้น สำหรับราคาของ Lamborghini Huracan EVO สองพันยี่สิบห้า นั้นอยู่ในระดับที่สะท้อนความหรูหราและสมรรถนะระดับโลก เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถที่ไม่ใช่แค่ขับ แต่ต้องการ สัมผัส ประสบการณ์การขับที่เหนือชั้นกว่าทุกสิ่งบนท้องถนน ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ทำให้ Lamborghini Huracan EVO สองพันยี่สิบห้า สีเหลืองเจียวโลอินตี กลายเป็นหนึ่งในรถซุปเปอร์คาร์ที่โดดเด่นที่สุดในปีนี้ ทั้งความแรงความหรูและดีไซน์ที่สะกดทุกสายตา มันไม่ใช่แค่รถแต่คือสัญลักษณ์ของความฝันและความสำเร็จที่ขับเคลื่อนได้จริง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Motor Inside เพื่อไม่พลาดรีวิวรถสุดหรูและซุปเปอร์คาร์รุ่นใหม่จากทั่วโลก ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า